ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> เสียงหมดฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวภาคนี้นะครับเราจะมาเอ่อสอนเกี่ยวกับ Redstone นะครับบทที่สองนะครับหลังจากบทแรกนะครับจบกันอย่างรวดเร็วนะครับบทแรกเนี่ยให้มันง่ายๆก่อนไงเหมือนแบบเวลาครูเลขเราสอนอะ เวลาสอนอะ แบบอย่างง่ายอะ แต่พอมีแบบฝึกหัดได้ทำอะอย่างยากอะ อะไรประมาณเนี้ยหรือบางครั้งตอนสอนในห้องนะโอ้แบบง่ายง่าย แล้วพอออกสอบเป็นไง <laughs> เอาโจทย์อะไรมาให้ทำอันเนี้ยนะฮะอันนี้ก็นะครับหลอกตานิดนึงนะครับแบบแบบบทแรกโอ้โหทำเป็น redstone แบบง่ายๆนะครับบทที่สองจะเริ่มเครียดนิดนึงนะครับส่วนบทที่สามจะเครียดหนักที่สุดนะฮะ อันดับแรกนะครับเรามารู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ปล่อยไฟสำหรับ redstone ก่อนละกันนะครับอุปกรณ์แรกนะฮะรู้กันอย่างทั่วหน้าทั่วตานะครับเขาเรียกว่ารีเวอร์นั่นเองนะฮะคันโยกวิธีการทำตามนี้ครับ เอา stick วางไว้ข้างบนแล้วก็ cobblestone วางไว้ข้างล่างนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ประหยัดงบมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปปุ่ม button นะครับวิธีการทำก็คือเอา stone วางแบบนี้นะครับ stone เนี่ยถ้าบางคนถามว่า stone ทำยังไงนะฮะก็ให้เอา cobblestone เนี่ยไปเผานะฮะหรือว่าเอาที่ขุด fortune เนี่ยที่ enchant fortune เนี่ยไปขุด fortune เออไปขุด <laughs> ไปขุด stone นะแล้วเราก็จะได้ stone มานะฮะ ส่วนปุ่มไม้นะฮะ นี่ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ fail กันเลยทีเดียวนะครับทำปุ่มมาก็ตั้งเกือบยี่สิบหกอันนะครับวิธีการทำปุ่มนะฮะ ง่ายมากก็คือแค่เอาไม้เนี่ยไปวางไว้อันเดียวนะครับแล้วมันก็จะได้ปุ่มเลยทันทีนะครับเพราะฉะนั้น อย่า fail นะฮะอาจจะเสีย เสีย wooden plank กันได้เลยทีเดียวนะครับถ้าสมมุติแบบเราใจลอยนะครับบางคนจะถามว่าปุ่มไม้เนี่ยกับปุ่มหินเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะฮะ ปุ่มหินเนี่ย กดไปนะครับมันก็จะเด้งใช่ไหมฮะปุ่มไม้กดไป อ่ะก็เด้งเหมือนกันแต่สังเกตอะไรไหมฮะว่า เห็นไหมฮะกดไปกึบ กึบ กึบ กึบนะฮะตัวนี้กึบ กึบเห็นไหมฮะสังเกตว่าปุ่มไม้เนี่ยมันจะอยู่มันจะแบบมันจะอยู่มันจะอยู่มันจะอยู่นานกว่าปุ่ม หินนะครับแล้วก็ปุ่มไม้เนี่ยสามารถใช้ธนูอ่ะยิงเอี๊ยบปึ้งไปได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วปุ่มมันก็จะล็อกเลยทันทีนะครับซึ่ง คล้ายๆกับอันนี้เหมือนกันนะครับอ่ะดูอันนี้แป๊บนึงนะฮะอันนี้คือที่ pressure plate ไม้นะฮะวิธีการทำ pressure plate ไม้เห็นป่ะมันคล้ายๆกับปุ่มปุ่มแค่วางอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอ pressure plate ไม้เอามาวางไว้ข้างๆเห็นป่ะเราก็จะได้ pressure plate ไม้นะครับส่วนตรงนี้คือ pressure plate หินนะครับ เอา stone เนี่ยคล้ายๆปุ่มเลย เอามาวางแผงอย่างงี้ปุ๊บเราก็จะได้ pressure plate หินนะครับข้อแตกต่างนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบางคนก็แบบ อ่ะมันก็เหยียบด้วยเหมือนกันนี่ อันนี้ก็เหยียบได้เหมือนกันนี่ทำ pressure plate ไม้ดีกว่าอะโดที่ pressure plate หินเปลืองงบนะฮะ ข้อแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ฮะ pressure plate หินนะครับ เวลามีไอเทมมาปุ๊บ มันจะไม่ถูกกดนะฮะแต่ถ้าเป็น pressure plate ไม้ มันจะถูกกดนะฮะ มันแตกต่างกันตรงนี้แหละ แค่นี้แหละ แล้วก็ธนูสามารถยิงตรง pressure plate ไม้ได้ พอยิงไปปุ๊บนะครับ มันก็จะปักอยู่ตรงนั้น pressure plate ไม้มันก็จะกด มันจะคล้ายๆกับปุ่มเนี่ย ปุ่มมันก็ใช้ธนูยิงได้ใช่ไหม อันนี้ก็ใช้ธนูยิงได้เช่นกันนะฮะ ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกไป Daylight Sensor ตัวตรวจจับเอ่อปริมาณแสงอาทิตย์นะฮะ ถ้าแสงอาทิตย์มีความสว่างมากอะไรประมาณนี้ ยิ่งแบบกลางวันเนี่ยมันจะสว่างมากใช่ไหมฮะ ไฟเนี่ยของที่ต่อออกจากกันเนี่ยมันจะไปได้ไกลนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติแบบกลางคืนกลางคืนเนี่ยไฟพอไม่ถึงพอหลังจากกลางวันมาแล้วแล้วประมาณเนี่ยไฟมันก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงกลางคืนปุ๊บหมดเลยวับนะฮะ วิธีการทำก็อย่างที่บอกว่าต้องไป Nether ก่อนนะฮะ นี่ฮะต้องใช้ Nether quartz อย่างนี้ แล้วก็กระจกแล้วก็เออ slab ไม้ชนิดไหนก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นอยู่นะฮะ หลายคนก็เลือกใช้นะฮะเพราะมันง่ายดีนะฮะ ก็คือ Redstone Repeater นะฮะ ก็คือคล้ายๆเหมือนแบบตัวส่งไฟฟ้าต่อไปนั่นเองนะฮะ เอาสั้นๆง่ายๆก่อนนะครับ ให้รู้จักรู้จักอุปกรณ์กันก่อน แล้วก็วิธี craft นะ วิธีการ craft ตามนี้นะ เริ่มขี้เกียจพูดแล้วนะ แต่หลักการทำงานของมันก็คือ ส่งไฟเนี่ยต่อไปนั่นเองนะครับ หรือหลักการทำงานอีกวิธีหนึ่งก็คือให้ redstone เนี่ยไปช้าลงนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันสามารถไปช้าได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ช้าระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง ระดับที่สาม ระดับที่สี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ redstone torch นะครับ อืม เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะฮะ วิธีการทำนะก็คือคล้ายๆเวลาเราทำ torch ทำยังไงก็ทำแบบนั้นนะครับ แต่แค่เปลี่ยนจาก coal เนี่ยเป็น redstone นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือจ่ายไฟไปตรงด้าน เอ่อ ขวาซ้าย ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ข้างบนนะฮะ ไม่สามารถจ่ายไฟด้านล่างได้ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า redstone comparator นะครับ comparator ก็คือ คืออะไรวะ <laughs> คือการแบบเปรียบเทียบอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการ craft นะครับ แบบนี้นะครับ stone เหมือนกันนะครับ แล้วก็ nether quartz วางแบบนี้นะครับ ตามรูปของมัน เพราะมันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มัน มันเอาไว้ใช้งานยังไงนะฮะ ก็คือสามารถหลักๆเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเอาไว้ตรวจจับไอเทมนะฮะ แบบพวกใน chest อะไรประมาณเนี้ย ว่ามันเป็นยังไง อย่างเช่นเนี่ย มันมีของอยู่ใช่ไหมฮะ พอมีของปุ๊บไฟมันก็ติด ถ้าไม่มีของปุ๊บไฟมันก็ดับนะครับ แล้วก็การจ่ายไฟของมันเนี่ย มันจะไปไกลมากไกลน้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับไอเทมภายในกล่องนั่นเองนะครับ อย่าใครไม่เข้าใจอย่าไม่ต้องเครียด อย่าอย่าอย่าพึ่ง อันนี้มันแบบเบื้องต้นก่อนแนะนำก่อนว่ามันมีไอเทมแมวอะไรบ้างนะครับส่วนตรงนี้ก็คือ trap chest นั่นเองนะครับ trap chest มันคืออะไรนะ เราจะยืม redstone ตัวนี้มาหนึ่งอันนะครับป๊อกนะครับ trap chest ก็คือเห็นไหมมันจะแตกต่างจาก chest ทั่วไปธรรมดานะครับ ก็คือ chest ทั่วไปเนี่ยตรงขอบเนี่ยมันจะเป็นดูแบบดูเอาเองอะ่ะเออสีมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะขอบทั่วไปมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ trap chest มันจะสีแดงนะฮะพอเราเปิดมันมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติเราเปิดพอเปิดปุ๊บนะฮะมันจะปล่อยไฟกระแสอ่อนๆเห็นไหมฮะอ่าทำไงดี ดูตรงนี้นะ ดูด้านมุมขวาล่างนะ ตอนแรก redstone มืดๆใช่ป่ะ พอเรากดเปิดปุ๊บ เห็นป่ะ มันจะมี จะเห็นว่า redstone มันเปิดอะเพราะมันมีแบบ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 อยู่อะโอเค อันนี้ก็ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ทำแบบพวกกับดักอะไรประมาณนี้นะครับ ไว้เอาไว้ทำกับดัก ตอนแรกก็แบบตอน trap chest ออกมาใหม่ๆนี่แบบทำกับดักกันมัน แล้วหลังจากนั้นไม่นาน trap chest ก็เป็น item อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนี้ เอาเอาไว้ใช้สำหรับแบบพวกทำแบบผจญภัยอะไรก็ได้เงี้ยพอเปิดหีบปุ๊บนะฮะลาวาไหลลงมาเชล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 เป็นต้นไปนะฮะ วิธีการทำ trap chest นะครับ ก็ตามนี้นะฮะอันดับแรกนะครับ ต้องมี chest นะครับ แล้วก็ trapwire hook นะครับ trapwire hook นะครับเอามา craft สองช่องแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ trap chest เลยทันที บางคนถามอีก trapwire hook ทำยังไงนะครับทำแบบนี้นะครับ เอา iron ingot วางไว้ข้างบนนะครับ stick แล้วก็ wooden plank วางไว้ข้างล่าง เราก็จะได้ trapwire hook มานะฮะ <laughs> ตอนทำอะไรตอนเนี้ย อ๋อ ต่อไปนะครับ อุปกรณ์เนี่ย ว่าอะไรเนี่ย มันอะไรเป็นอุปกรณ์ของการใช้ไฟฟ้า redstone บ้างนะฮะอันดับแรกนะฮะ trap เอ่อ trapdoor นะครับ ตรงนี้ แรก ๆ เลย trapdoor นะครับ trapdoor ก็คือเป็นประตูอย่างเงี้ยเออถ้าสมมุติแบบเราจ่ายไฟฟ้า redstone ไปใช่ไหมประตูเปิดปุ๊บเราก็ร่วงลงไปเป็นต้นไปอะไรอย่างงี้นะฮะ วิธีการทำก็คือวางแบบนี้บรึบนะครับ ปกติเราทำป้ายเนี่ยเราจะมี stick วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่าเราก็แค่ไม่ต้องใส่ stick แค่นั้นแหละ เราก็จะได้เอ่อ trap chest มานะครับ เอ้ย เราก็จะได้ trapdoor มานะครับ คือตอนตอนที่ trapdoor มันออกมาใหม่ๆเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ stick ไง แล้วตอนนั้นจะ craft ป้ายก็ไป craft trapdoor มาเต็มเลยนะครับ คือ craft ผิดนั่นเองนะครับ อ่ะเข้าเรื่องต่อนะครับ อันนี้ก็คือ note block นะครับ เปลี่ยนเสียงโทนได้นะฮะ โดยการคลิกขวา ถ้าจะฟังโทนเดิมก็คลิกซ้าย เปลี่ยนโทนก็คลิกขวาไปเรื่อยๆ มันก็จะสูงไปเรื่อยๆอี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 อย่างนี้นะฮะ วิธีการ craft นะครับก็ง่ายมากนะฮะ เอา redstone เนี่ยวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ล้อมรอบด้วยไม้นะครับ เราก็จะได้ note block มานะครับ อันนี้ก็คือ piston สามารถดันบล็อกได้นะฮะ คุณสมบัติของการดันบล็อกนะฮะ ยืมขนแกะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ยืมขนแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันยังไง piston เนี่ย มันจะมี piston สองแบบนะฮะ แบบแรกก็คือธรรมดาใช่ไหมพอดันไปปุ๊บ มันดันแล้วดันเลยนะครับ วิธีการ craft นะครับก็อย่างนี้เก็บไม้ข้างบนวางไว้อย่างนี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 ้นะครับ เอา iron ingot วางไว้ตรงกลางแล้วแน่นอนต้องมี redstone เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้า redstone นะฮะ แต่ piston แบบนี้เห็นไหมฮะว่ามันแตกต่างกันตรงว่าอีตรงนี้มีสีเขียวนะครับ วิธีการ craft มันเรียกว่า sticky piston นะครับ วิธีการ craft ก็คือเอา piston ธรรมดาเนี่ยแล้วก็ slime ball วางไว้ตรงกลางนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือ piston ธรรมดาเนี่ยดันแล้วดันเลยนะครับ แม้ว่าอีตัวเนี่ยมันจะดูดมันจะดูดกลับรุบเข้าไปแล้วนะครับ แต่นี้ ดันออกมาแล้ว ดึงกลับได้ด้วย นะฮะ เพราะมันเหนียวไง ดันแล้วดัน ดันแล้วดึงกลับได้ อันนี้ก็ dispenser อันนี้ dropper นะครับ dispenser เนี่ยจะมาก่อน dropper นะครับ ที่ dropper ถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแบบ map ผจญภัยเงี้ย มันจะให้ลูกธนูเราใช่ไหม ใช่ไหมฮะ แล้วเกิดสมมุติเนี่ยไอ้เครื่องปล่อยเนี่ยมันมีธนูอยู่ข้างในใช่ไหมฮะ แล้วเราจ่ายไฟเข้าไป มันจะยิงธนูออกมาเลยทันทีนะครับ มันจะเป็นการยิงธนูออกมา มันไม่ได้เป็นการให้ธนูนะครับ แต่เป็น dropper เนี่ย พอให้ไฟไปปุ๊บมันจะพ่นออกมา มันจะพ่นอย่างเดียวทุกอย่างนะครับ dispenser เนี่ยถ้ามีธนูมันก็พ่นออกมานะฮะ มียามันก็พ่นออกมาเป็นต้น หรือมีไข่ spawn monster อะไรประมาณเนี้ยที่เสกใน creative อะไรอย่างเงี้ย โหมดอะไร game mode อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นตัวเช่นกันอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการ craft dispenser กับ dropper เนี่ยแตกต่างกันนิดเดียวเองนะครับ มาดูการ craft ของ dispenser ก่อนละกันนะครับ dispenser เนี่ยแปลว่าเครื่องแจกจ่ายนะครับ dropper ก็เครื่องหยอดหรือแบบทิ้งอะไรประมาณนี้นะฮะ วิธีการ craft dispenser ก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาก่อนนะครับ dispenser นะครับ ก็คือ craft แบบนี้ครับเอา cobblestone ล้อมรอบนะครับ แล้วก็ธนูวางไว้ตรงกลางแล้วก็ redstone นะครับ อย่าลืมนะครับ redstone คืออุปกรณ์การใช้ไฟฟ้านะฮะ โบก็คือเป็นเครื่องยิงไงใช่ป่ะล่ะเออ ส่วนหินตรงนี้ก็คือเครื่องมันทำจากหินใช่ไหมตามนั้นแหละ อันนี้คือมันยิงได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีธนูใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น dropper เนี่ยมันแค่หย่อน item บล็อกออกมาเฉยๆใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ธนูเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ dropper มานะครับ อย่างง่ายดายนะครับ ประตูนี้เป็นประตูเหล็กนะครับ รู้กันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆนะฮะ ก็คือเป็นประตูที่เออคลิกขวาแล้วประตูไม่เปิดนะครับ ต้องใช้ redstone เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นใช้เออเป็นปุ่มเอาอะนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นประตูไม้จะใช้มือเปิดหรือยังไงก็ได้นะครับ ใช้ redstone เปิดก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนตรงนี้ red ประตูเหล็กก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละว่าทำอย่างนี้นะครับ ประตูไม้ก็ทำแบบนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้ redstone lamp นะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้ นะฮะ แบบทำเป็นโคมไฟในห้องนอนก็ได้นะครับ แต่คือใน Minecraft เนี่ยนะ เราเอาให้สว่างไว้ที่สุดแหละนะ ไม่ต้องทำแบบเป็นบ้าน modern อะไรอย่างเงี้ยเราแบบเปิดปิดไฟได้นะครับ เดี๋ยว creeper อยู่ในบ้านนะระเบิดตายโหงเลย ไม่เอาไม่ดีนะวิธีการทำ redstone lamp นะ redstone lamp นี่อาจจะไว้แบบแสดงสถานะอะไรเงี้ยยังพอได้นะฮะแสดงสถานะแบบว่า เออแบบของในแบบของในสต็อกหมดแล้วอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบอะไรเงี้ยเอาไว้แสดงสถานะยังโอเค อย่าพยายามเอาไปทำเป็นโคมไฟเชียวล่ะ นะคือเน้นให้สว่างไว้ก่อนอะไรเงี้ยยังโอเคนะครับ หลายคนก็แบบ แบบตามเซิร์ฟเวอร์ Minecraft อะไรประมาณนี้ก็ยังเห็นนะแบบ เออ เอาไอเนี่ยเอา redstone lamp อะไปทำเป็นทางเดินอะไรประมาณนี้ไงพอถึงเวลากลางคืนปุ๊บนะไฟมันก็จะติดเองอะไรเงี้ยป้องนะครับพอกลางวันปุ๊บมันก็จะปิดแงบนะครับมันก็ดูเทพอีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราก็ควรที่จะให้มันสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพื่อป้องกันไอ้ไอ้ creeper ของเรานั่นเองนะฮะวิธีการ craft ก็คือ glowstone แล้วก็ redstone ล้อมรอบแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ redstone lamp นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้เรา ไม่อยากไปพูดถึงมันนะครับ ก็คือ ที เอ็น ที นะฮะ คุณสมบัติของมันก็คือระเบิดได้นะฮะ วิธีการทำก็คืออย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เอา เอ่อ gunpowder วางไว้เป็นตัว X ใช่ไหมฮะ แล้วช่องที่เหลือวางด้วยทรายนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมึนไง บางคนก็เอาทรายเอาทรายเนี่ยมามาแทน gunpowder gunpowder มาแทนทรายอะไรประมาณนี้ มันก็ craft ไม่ได้ใช่ป่ะฮะ วิธีการจำง่ายๆก็คือ gunpowder เนี่ยต้องมากกว่าทราย โอเคนะฮะ ซึ่งสวิตช์เนี่ยขอไม่เอาไว้ตรงนี้ละกันนะเผื่อเผื่อเดี๋ยวมือไปโดนโยกนะฮะ เพราะว่าถ้าโยกทีนี่สถานีนี้พังเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งเอาไว้อย่างนี้นะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะฮะ สีมันช่างสวยงามยิ่งนักนะฮะ แต่อันตรายเป็นอย่างยิ่งนะฮะ อุ้ย <laughs> อันตรายอย่างยิ่ง มาดูกันก่อนนะฮะ เรื่อง redstone เนี่ยมีเยอะมากมายนะฮะ น่าสนใจยิ่งนักนะครับ อันนี้นะฮะก็ใช้ redstone เนี่ยในการเปลี่ยนเส้นทางรถไฟเห็นไหมฮะ แบบนี้ อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ไปซ้ายขวาได้ ถ้าสมมุติเราต้องการให้รถตรงไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปรับให้เป็นอย่างนี้ แล้วรถมันก็จะตรงไปได้นะครับ เงี้ย เออ เออ ถ้าใครสนใจเรื่องรางรถไฟรางใครสนใจเรื่องรางรถไฟกรุณาทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ จะได้รู้ว่าอยากอยากดูจะได้สอนนะครับ โอเคนะฮะ เรื่องรางรถไฟ ส่วนอันนี้ อ่ะรางรถไฟมาทำก่อน รางรถไฟวิธีการทำก็คือ เหมือนรางรถไฟชีวิตจริงเนี่ย ขอบขอบมันจะเป็นเหล็กใช่ป่ะ แล้วตรงกลางมันจะเป็นไม้ใช่ไหมฮะ แล้วเอาขอบขอบเป็นเหล็กอย่างนี้นะครับ แล้วตรงกลางก็เสียงเริ่มหาย ตรงกลางก็จะเป็น stick นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น stick อย่างนี้ ไปไป refresh เสียงมา ตรงกลางจะเป็น stick แต่คือ stick เนี่ย คือใน Minecraft มันแบบมันมหัศจรรย์นะฮะ คือตรงกลางเนี่ย ไม้เนี่ย stick อ่ะ คือแท่งไม้อะ stick ก็คือแบบไม้แบบประมาณแบบแท่งตะเกียบอ่ะ <laughs> แต่มาทำเป็นรางรถไฟได้ คิดดูดิสุดยอดมาล่ะ เออ พอทำแล้วนะครับ เราก็จะได้สิบหกอัน คือบางคนจะบอกว่าทำรางรถไฟเนี่ยมันไม่คุ้มนะ แบบบางคนก็นึกว่าแบบ craft อย่างเงี้ยเท่ากับรางหนึ่งอันนะครับ มันไม่ใช่นะครับ craft แบบนี้นะเราจะได้รางรถไฟทั้งหมดสิบหกอันนะครับ ส่วนตรงนี้คือ อ่า ส่วนตรงนี้ <laughs> อ่า ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ power rail นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือสามารถเพิ่มความเร็วของรถได้นะครับ และเกิดสมมติ power rail เนี่ยมันอยู่ติดขอบบล็อกอย่างนี้แล้วรถรางมาอยู่ตรงนี้นะฮะ มันสามารถมีคุณสมบัติคือผลักรถออกไปได้เลยนะฮะ คือส่วนใหญ่เนี่ย power rail เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับแบบในการขึ้นภูเขานะฮะ หรือไม่ก็แบบเป็นชานชาลาปล่อยรถอะไรก็ได้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการทำรางรถไฟอะไรประมาณนี้นะ กรุณาทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะว่าอยากดูนะครับ คือทิ้งคอมเมนต์ไว้เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะอัดคลิปได้มากกว่าหนึ่งคลิปหนึ่งวันนะฮะ เพราะทุกวันนี้หนึ่งคลิปหนึ่งวันก็แทบไม่มีเวลาทำแมวอะไรอย่างอื่นแล้วนะฮะ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ วิธีการทำ power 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 rail นะครับ ก็คล้ายๆกับรางรถไฟธรรมดาเนี่ย รางรถไฟธรรมดาทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่สังเกตว่ามันเป็นสีทองนะครับ เราก็ต้องใช้ทอง บางคนแบบโอ้ my god ใช้ทอง มันก็มันคือครับเนี่ย มันก็ได้มากกว่าหนึ่งอันนะจะไม่แน่ใจว่าได้กี่อันแปดอันมั้งนะแปดอันมั้งไม่รู้จำไม่ได้นะ คือขี้เกียจจำแล้วนะตอนนี้นะแล้วเราก็แค่เพิ่ม redstone เข้ามาหนึ่งอันป๊อกด้านล่างนะครับ อย่างอย่าลืมนะครับ อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้า redstone จะต้องมี redstone อยู่เป็นส่วนประกอบจบ เกือบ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 คือบางอันก็ไม่มีนะ เดี๋ยวบางคนแย้งอีกเออนะแบบโอเว่แบบ redstone daylight sensor ไม่เห็นมี redstone เลยเออนะอ่ะนะฮะอันนี้ก็คือเห็นไหมฮะมี redstone อีกแล้วเขาเรียกว่า detector rail นะฮะคุณสมบัติก็คือเมื่อเราไปเหยียบมันจะปล่อยไฟอ่ะไม่ใช่นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือเมื่อมีรถรางมาอยู่บนรางนั้นนะครับ มันจะปล่อยไฟอย่างนี้เห็นไหมฮะพอมันผ่านไปมันก็หยุดปล่อยไฟแป๊บหนึ่งนะอ่านั่งรถแป๊บหนึ่งรถรางเนี่ยเราสามารถขยับนิดเดียวได้โดยการแบบนั่งบนรถแล้วกด W เห็นไหมฮะอันนี้เรากด W นะเนี่ยนี่นี่กด W นะเนี่ยมันก็มันก็สามารถคุมได้อะอืดเอมีความสุขเลย คือใช้มือไถเอาอะนะอ่าวิธีการทำ detector rail นะครับ ก็คือวางแบบนี้เป็นเหล็กเหมือนกันนะฮะ ส่วนประกอบของ redstone ต้องมี redstone อยู่ข้างใน แล้วก็ pressure plate หินนั่นเองนะฮะ ส่วนตรงนี้อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้า อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า detector rail นะฮะ activate activate <laughs> เรียกว่าอะไรนะ activate activate rail นะฮะแป๊บหนึ่งใช่หรือเปล่า activator activator rail นะครับ เป็นอุปกรณ์มาใหม่นะฮะ คุณสมบัติก็คือปล่อยไฟฟ้า redstone บนนั้นได้นะครับ ซึ่งสามารถใช้กับพวก hopper ก็ได้นะครับ คือถ้าเดี๋ยว hopper เนี่ยก็ต้องมีหลักการใช้งานของมันอีกนะครับ คือแบบ redstone นี่มันแบบเป็นอะไรที่กว้างขวางมากนะครับ hopper นะฮะ hopper คุณสมบัติของมันก็คือถ้าสมมุติ hop เอ่อมีไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ hopper เนี่ยมันจะไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดไม่มีกระแสไฟฟ้ามันจะทำงาน ซึ่งมันขัดกับหลักความจริงใช่ไหมฮะ ซึ่งอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยมันต้องมีไฟฟ้ามันถึงจะทำงาน แต่เนี่ยมีอุปอุปกรณ์ไฟฟ้าทำงาน แล้วมันจะไม่ทำงานอ่ะอย่างไง อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมฮะ มันโยกลงอยู่ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมฮะ มีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ hopper จะไม่ทำงาน แล้วเกิดสมเห็นไหม item อยู่ข้างบนยังครบอยู่ แล้วเกิดสมมติเราหยุดปล่อยไฟปุ๊บนะครับ hopper จะเริ่มดูดนะครับ item ข้างบนก็จะเริ่มหายนะครับ คืออย่างที่บอกแหละมันมันต้องมีหลักการจำนิดนึงนะฮะบางคนตอนนี้จะเริ่มบอกว่าเออแบบตูกรีดหน้าจอแล้วแบบอะไรวันนี้เยอะไปหมดเลยนะครับ เออนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวจ่ายไฟนะฮะให้ hopper ถ้า hopper มีไฟฟ้า มันก็จะไม่ทำงาน มันต้องมีหลักการจำอยู่เห็นไหมดูดเร็วมาก ส่วน activator เอ่อ rail นะวิธีการทำก็คือเอารางไฟวางไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็มี redstone torch นะครับ จะไปอย่างเร็วๆนะครับ อยากรู้สูตรการทำที่ชัดๆนะฮะกรุณาเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เออโทษมันเปลี่ยนเว็บแล้วนะครับ เข้า Google เขียนไปเลยฮะ Minecraft เว้นวรรค wiki enter ปักเข้าไปนะครับ แล้ว อยากรู้วิธีการทำอะไรก็พิมพ์เข้าไป อย่างเช่น Minecraft เว้นวรรคเวเกเว้นวรรค activator เร็ว enter เข้าไปป๊อกนะครับ แล้วก็อยู่อันแรกเลย คือมันไม่ได้มีเว็บเดียว มันมีหลายเว็บนะครับวิธีการ craft นะฮะ ไม่ต้องแนะนำเว็บการ craft ในนี้นะฮะไม่ต้องนะ ให้เขาฝึกใช้ Google ด้วยตัวเองนะครับ บางคนจะหวังดีนะฮะ เนี่ยเว็บนี้ก็มีนะ เว็บนี้ก็มี ไม่ต้องฝึกใช้ Google ไป ให้เขาค้นหาด้วยตัวเองนะ อันนี้อะไร อันนี้ Minecraft with Hopper วิธีการทำก็คือเอา Hopper วางไว้อย่างนี้ ถาม Hopper ทำยังไง ขี้เกียจแล้วนะครับ ไปดูคลิปหลังๆบ้างเด้อ คลิปโรงเรียน Redstone แบบมันเข้าใจคำว่าโรงเรียนป่ะ โรงเรียนก็คือแบบ ให้มีความรู้ก่อน ยังไม่ได้มีการปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าปฏิบัตินู่นมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า ที เอ่อ ที Minecraft with ที เอ็น ที นะ วิธีการทำก็คล้ายๆกับ Minecraft with Hopper นะฮะ แค่เปลี่ยน Hopper เป็น ที เอ็น ที นะฮะ คุณสมบัติของมันก็คือ ถ้าไอ้รถคันนี้มันมาอยู่อีตรงรางนี้นะ มันจะระเบิดทันทีนะฮะ ซึ่งอันตรายเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Hopper นี่ก็คืออย่างที่บอกไปหลักการทำงานของมันนะฮะ ถ้าสมมุติ Hopper เนี่ยมีกระแสไฟฟ้าอยู่ข้างๆนะฮะ มันจะไม่ทำงาน อย่างเช่นข้างบนเนี่ยมี item อยู่ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้ ยกสวิตช์ขึ้นไปปุ๊บมันก็ไม่มีไฟใช่ไหม hopper ก็จะเริ่มทำงาน item ก็ดุดูดลงมาข้างล่าง อันนี้ก็เป็นหลักการทำงานเล็กๆน้อยๆของพี่ฮอปนะฮะ hopper มาดูตัวอย่างของเราเป็นตัวอย่าง Redstone ประยุกต์นะครับ แบบ entertainment นะฮะ อันนี้ตัวอย่าง song นะครับ เพลงฮีโร่ของของใครสักคนหนึ่งนะครับ อ่าฮะ อันนี้เป็น เป็น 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 Minecraft Note Block ใช่ไหมฮะ ส่วนอันนี้เป็น Redstone Repeater อย่างที่บอกไปว่า ให้รถ Redstone เนี่ย มันทำงานช้าลงนั่นเองใช่ไหมฮะ อย่างเช่นเนี่ย ยิ่งติ๊กออกไปเยอะเนี่ย มันจะทำงานช้าลง แล้วเกิด อันนี้ทำงานช้าลง อันเนี้ยเห็นป่ะฮะ มันจะทำงานเร็ว ทำงานเร็ว ทำงานเร็ว ใช่ไหมฮะ คือถ้าสมมติเราไม่มี Redstone Repeater ตรงเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พอเรากดไปมันก็จะเป็นเสียงบรึ้งเลยทันทีใช่ไหมฮะ มันก็ไม่เป็นเพลง แต่นี้มันก็จะแบบค่อยๆเล่นทีละตัวเห็นป่ะ ตึงตึง อ่าฮะ ตามนี้นะครับ Redstone Repeater ทำให้การทำงานช้าลงนั่นเองนะครับ ส่วน Note Block ก็อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าตรงนู้นนะฮะ อาจจะทำเป็นประตู คือแบบเข้าใจไหมว่ามันทำได้แบบมากมายมหาศาลต่อกรันยออะไรประมาณนี้นะครับ บางคนก็แบบทำเป็นลิฟต์ บางคนก็ เฮ้ย มีแล้วนะ ใน Server มีคนทำเพลง Frozen แล้วด้วยนะ เออนะฮะก็ลองไปทำดูนะครับทำเป็นเพลงอะไรก็ได้นะครับถ้าใครรักชาติมากก็ทำเพลงชาติไทยก็ได้นะฮะ ซึ่ง note block นี้ก็ ซึ่ง note block นี้เนี่ยก็ เอ่อมีอยู่หลายเสียงอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเสียงเนี่ย ของ note block เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับบล็อกที่วางข้างล่างนะครับตอนนี้รายละเอียดยังจะไม่อยากพูดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะฮะจบเรียบร้อยฮะ Redstone เอ่อสอนการใช้งาน Redstone บทที่สองนะครับจบไปที่เรียบร้อยฮะขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย